นิทานก่อนนอนกับ storytoonabc
บ้านใหม่ของเจ้าโบ้กับน้องมีมี่ เช้าวันหนึ่ง เจ้าโบ้นั่งอยู่ข้างถังขยะใกล้ตลาด ท้องของมันร้องจ๊อกจ๊อก มันมองซ้ายมองขวา หวังจะมีใครสักคนให้เศษอาหารบ้าง แต่วันนี้ยังไม่มีใครผ่านมาเลย ฝนเริ่มตกปรอยๆ ใต้สะพานเล็กๆ น้องมีมี่ซ่อนตัวอยู่ใต้กล่องกระดาษ ตัวของมันเปียกนิดหน่อย มันหนาวและร้องเหมียวเบาๆ มันไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะนอนที่ไหน น้องใบหม่อนกางร่มเดินกลับบ้าน เธอเห็นเจ้าโบ้นั่งสั่น และเห็นน้องมีมี่ซ่อนอยู่ใต้สะพาน น้องใบหม่อนพูดเบาๆ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวหนูช่วยเอง เธอรีบวิ่งกลับไปเรียกพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ช่วยกันทำบ้านไม้เล็กๆ มีผ้าห่มอุ่นๆ มีน้ำสะอาด และมีอาหารในถ้วย เจ้าโบกินอย่างดีใจ น้องมีมี่ก็เลียอาหารอย่างมีความสุข คืนนี้ทั้งสองไม่ต้องหนาวแล้ว ไม่นาน เจ้าโบและน้องมิมี่ได้อยู่บ้านเดียวกับน้องใบหม่อน พวกเขาวิ่งเล่นในสนาม นอนอาบแดดยามเช้า และไม่ต้องเร่ร่อนอีกต่อไป น้องใบหม่อนยิ้มและพูดว่า ตอนนี้พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ